ข้างนี้คือข้างที่เติมแล้วนะคะ เคสของคุณลินก็คือมีปัญหาคือเป็นถุงใต้ตาเนาะเห็นไหมคะเป็นแอ่งแล้วก็มีความย้วยของถุงตรงนี้เนาะถุงใต้ตาก็เกิดจากการนอนพักผ่อนไม่เพียงพอพันธุกรรมหรืออายุที่มากขึ้นเนาะก็ทำให้เป็นเห็นเป็นถุงมากขึ้นเรื่อยๆ
นะข้างนี้จะเป็นข้างที่ทำแล้วนะคะ สังเกตว่าใบหน้านะหน้าแก้มดูยกขึ้นนะคะ และสำคัญเลยนะ บริเวณใต้ตาก็ดูตื้นขึ้นด้วยนะคะ อย่างเป็นธรรมชาตินะ คนไข้ลองยิ้มดูก็ได้นะ เห็นไหมคนไข้ยิ้มให้สุดเลยยิ้มอ่านะ เห็นไหมข้างนี้นะคะจะเป็นแอ่งลึกและลึกเลยแล้วคนไข้ลองเอียงศีรษะให้หมอดูนิดนึงเอียงฝั่งนี้ก็ได้อ่าเห็นไหมฝั่งนี้จะเป็นแอ่งลึกเนาะทำให้บริเวณตรงนี้ดูเด่น แล้วก็ตรงนี้ก็จะดูลึกดูดำดูคล้ำนะคะ ตั้งแต่หัวตามาจนถึงบริเวณหางตาเลยอ่ะทีนี้คนไข้ลองเอียงฝั่งนี้ให้หมอดูนิดนึงเห็นไหมคะฝั่งนี้เนี่ยดูเรียบเนียนขึ้นทันทีนะคะ แล้วแล้วที่สำคัญเลยคนไข้ลองหันหน้าตรงมองมองมองที่กล้องนะคะ ยิ้มอีกครั้งนึงเนาะเห็นไหมดูเป็นธรรมชาติด้วยทำให้พวกแบบถุงใต้ตาอะไรเงี้ยก็ดูดีขึ้นนะคะ
เห็นชัดมากเลยนะคะ นี่คือฝั่งที่ทำแล้วนะคะ ก็จะสังเกตได้ว่ามันดีขึ้นชัดเจนนะคะเนาะในความที่เป็นที่จริงเป็นเคสที่มีถุงใต้ตาเบาๆนะคะเนาะตรงนี้คือเราเรียกว่าถุงใต้ตาเนาะแล้วก็มีความลึกของแอ่งตรงนี้นะคะ แล้วก็ หางตาก็จะยุบด้วยเหมือนกันนะเวลาเราฉีดใต้ตาเราแบ่งเป็นสามส่วนเนาะหัวตากลางตาแล้วก็ตรงหางตา ก็คือต้องเติมให้ครบทั้งสามส่วนมันถึงจะแบบว่าออกมาแบบสวยนะคะความแตกต่าง
รู้สึกเหมือนแบ่งภาคเป็นสองคนตอนเนี้ย ตอนที่ฟิลเลอร์มันสลายไปแล้วเหมือนมันดูแก่มากอะคือแบบรับตัวเองไม่ได้จริงๆนะคะคือ
ใช่เครียดเลยใช่ไหม
ใช่ฟิลเลอร์นี่เป็นสิ่งที่จำเป็นในชีวิตมากเลยนะ
นะอันนั้นก็คือถึงแม้ว่าจะเคยเกิดปัญหาเป็นก้อนเป็นลำมาก่อน แต่ก็ยังยืนยันว่าฟิลเลอร์ยังเป็นสิ่งจำเป็นอยู่ ไม่เข็ด
ไม่เข็ดค่ะมันขาดไม่ได้จริงๆค่ะขาดแล้วแก่เลยนะหมอ
กะแล้วแก่เลยนะฟังไว้นะคะ
ข้างนี้นะคะจะเป็นข้างที่ยังไม่ได้ทำนะคะ จะเห็นว่ามีลักษณะของใต้ตาที่ลึก ใต้ตาโบนะคะ ใต้ตาคล้ำนะคะ อายุนิดนึงนะคะ แต่มาดูข้างนี้นะคะ ข้างนี้เป็นข้างที่ทำไปแล้วนะคะ จะเห็นว่าใต้ตานะคะดูเต็มขึ้นอย่างเป็นธรรมชาติร่องใต้ตาตรงนี้หายไปนะคะริ้วรอยเล็กๆปลายลายตรงใต้ตาตรงนี้ก็ดูดีขึ้นด้วยนะคะ หน้าทั้งหมดฝั่งนี้นะคะ ดู lift up ขึ้น ดูยกขึ้น แล้วก็ดูแคบลงกว่าฝั่งนู้นนะคะร่องแก้มตรงนี้ก็หายไปแทบจะทั้งหมดเลยนะคะ
อย่างเงี้ยก็คือแบบอยากทำแต่กลัวเจ็บ เมื่อกี้ก็กังวลอยู่ค่ะเกรงแต่ว่าทำจริงๆไม่เจ็บค่ะทนได้ นี่คือออกห้องมาสดๆเลยนะเนี่ย
ใช่ออกห้องมาสดๆเลยเมื่อกี้พูดว่าอะไรนะรู้รู้อย่างนี้ไงนะครับ
เดือนนอนพอ รู้งี้ทำนานแล้ว ก็อยากฝากนะคะ สาวๆแล้วกันที่แบบว่าสนใจเนาะในวัย สามสิบ อัพนะคะ ปัญหาน่าจะมีคล้ายๆกันนะคะ คือร่องตานอนไม่พอ หรือบางทีเป็นกรรมพันธุ์ด้วยเนาะเออแบบว่าตาแบบเขาเรียกว่าอะไรถุงใต้ตาเยอะอย่างคุณหมอนิวบอกนะคะ ตัดสินใจมาทำไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ ไม่เจ็บอย่างที่คิด รับประกันได้
เองนะครับก็พี่จ๋าเป็นการ visit ครั้งที่สองแล้วเพราะว่าครั้งแรกเรามาฉีดสลายฟิลเลอร์ปาก
อืม
อ่าตอนนั้นเป็นยังไงนะครับพี่ฟิลเลอร์ปาก
เออที่ไปฉีดมามันเป็นคลื่น
อ่าเป็นคลื่นเนาะนะครับ
อืมแล้วฉีดสลายที่เดิมมาแล้วแต่ว่ามันก็ยังเป็นก้อนอยู่ก็เลยมาฉีดซ้ำกับคุณหมอ
อ่า เป็นก้อน อ่าโอเคตอนนี้ก็พี่อาจจะพูดพี่จ๋าจะพูดลำพันนิดนึงเพราะหมอบล็อกยาชาแต่ถ้าบล็อกยาชาแล้วตอนฉีดฟิลเลอร์ปากเป็นไงพี่
อือฮึ ไม่เจ็บเลย
เจ็บไหมไม่เจ็บเลยเนาะ
ไม่รู้สึก
อ่านะครับมันโอเคนี้คือรูปก่อนที่เราจะเติมฟิลเลอร์นะครับก็จะเห็นว่าริมฝีปากบนตอนริมฝีปากล่างเนี่ยด้านบนเนี่ยมี
อืม
ratio คือมีความใหญ่เนี่ยมากกว่าริมฝีปากล่างเล็กน้อยด้วยนะครับดังนั้นเนี่ยเราอยากจะให้ดูละมุนมากขึ้นนะครับดูมี proportion สัดส่วนที่ดีมากขึ้นนะครับเราก็เลยทำการเติมฟิลเลอร์ที่ริมฝีปากล่างนะครับเป็นหลักแล้วก็จัดรูปทรงนะครับทำให้ริมฝีปากล่างเนี่ยนะครับมีความเรียบเนียนมากขึ้นรอยที่เป็นริ้วนะครับก็จะเห็นว่ามี volume ที่เพิ่มมากขึ้นสัดส่วนดีมากขึ้นนะครับ
อันนี้จะเป็นข้างที่ยังไม่ได้ทำนะคะ จะเห็นว่าคุณเปียสเนี่ยมีความลึกของใต้ตานะคะ กระดูกฐานเบ้าตาด้านนี้นะคะกับไขมันชั้นลึกนะคะ หายไป มีร่องแก้มนะคะ บริเวณตรงนี้ เดี๋ยวลองหันด้านข้างนะคะ นี่ก็จะเห็นลองลืมตาขึ้นสูงนิดนึงค่ะเนี่ยจะเห็นว่ามีความลึกบริเวณตรงนี้นะคะ แล้วก็มีร่องแก้มพับลงมาตรงนี้นะคะอ่ะและอันนี้จะเป็นข้างที่ทำเสร็จแล้วนะคะ เติมไปทั้งหมดหนึ่งซีซีครึ่งนะคะ จะเห็นว่าตาดูเต็มขึ้น ความคล้ำของใต้ตาดูน้อยลง ริ้วเล็กๆ fine line ตรงนี้ดูดีขึ้น fine line ตรงนี้ดูดีขึ้นด้วยนะคะ แล้วก็ร่องแก้มตรงนี้ก็จะดู หายไปนะคะ ดูน้อยลง หน้าทั้งหมดนี่ดู lift up ขึ้นสูงขึ้นนะคะอ่ะเดี๋ยวลองหันด้านนี้ให้ดูเทียบกันชัดๆนะคะ ด้านนี้นะคะ ด้านนี้ทำแล้ว เนี่ยข้างนี้ดูเต็มเลยนะคะแต่หันด้านที่ยังไม่ได้ทำอีกทีนะคะ เนี่ยลืมตาสูงขึ้นนิดนึงนะคะ จะเห็นว่าข้างนี้มีความลึกนะคะ แล้วก็ด้านที่ทำแล้วอีกทีนะคะ ข้างนี้เต็มเลยนะคะ โอเค
ชอบเลยค่ะ ดีขึ้นเยอะเลยค่ะ รู้สึกว่ามัน เหมือนมันหายคล้ำไปนิดนึงด้วยนะคะค่ะ
แล้วก็มีรอยเข็มแค่หนึ่งจุดเท่านั้นค่ะ ก็เสร็จแล้วก็ไปทำงานต่อได้นะคะ เรื่องบวมก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรมากเนาะ
ข้างนี้นะคะ จะเป็นข้างที่ทำเสร็จแล้วนะคะ วันนี้หมอก็แนะนำคุณเปานะคะ เติมเป็นฟิลเลอร์ยี่ห้อ Restylane นะคะ ทั้งหมดสามซีซีนะคะ ก็อันนี้จะเป็นข้างที่ทำแล้ว ก็จะเห็นว่าใต้ตาข้างนี้ดูเรียบเลย ถุงใต้ตาดูน้อยลงดูหายไปนะคะ ซึ่งคุยกับคุณเปาแล้วก็อยากจะให้หายไปอย่างเป็นธรรมชาติอย่างเงี้ยค่ะนี่ข้างนี้เป็นข้างที่ทำเสร็จแล้วร่องแก้มก็จะหายไปเลยนะคะ ข้างนี้ยังมีร่องแก้ม ข้างนี้ร่องแก้มหายแล้ว ข้างนี้ยังมีถุงใต้ตา ข้างนี้ถุงใต้ตาหายแล้ว หน้าทั้งหมดตรงนี้จะดู lift up ขึ้นด้วยนะคะ โอเค ก็ขอบคุณคุณเปามากนะคะ เดี๋ยวเราไปเติมอีกข้างหนึ่งกันต่อนะคะ
ครับ ครับผม
โอเคค่ะ บ๊ายบายค่ะ
ครับ